สวัสดีครับพี่น้องครับขณะนี้ผมอยู่ที่ ถนนมะลิวัลย์นะพี่น้องว่าถนนมะลิวัลย์นะครับแยกตรงนี้อันนี้มาจากขอนแก่นนะครับอันนี้จะไปทางพิษณุโลกใช่ไหมตรงนั้นน่าจะไปทางเขาค้ออันนี้ ไม่มั่นใจทิศทางเนาะ อันนี้อยู่ที่เทศบาลเมืองชุมแพนะครับผมอยู่เทศบาลเมืองชุมแพนะครับ โอ้แต่ว่าสัญญาณมันจะน้อยไปนิดนึงนะครับ พันห้าร้อย นะครับ โอเคได้มาแล้วประมาณ พันเจ็ด กิโลบิต per sec นะครับก็ เดี๋ยวเขาเข้าไปดูก่อนมันน่าจะบางอยู่นะสัญญาณอ่อนอยู่นะครับอยู่เทศบาลเมืองชุมแพนะครับ อ่ะลดเสียงลงก่อน ตรงนี้เป็นชุมแพ Walking Street นะครับ นี่ขออนุญาตเดินชมถนนเขาหน่อยนะครับ โอเคกำลังไปกันนะครับ หกโมงครึ่ง วันนี้เขาเดินแบบ ช้าๆนะพี่น้องครับปกติจะเดินเร็วมากนะครับ วันนี้ออกออกออกเรียกว่าเดินตะวันนะครับก็จะไม่รีบเท่าไหร่ โอเค ทีนี้จะโดนเบียดนิดนึงเนาะ เอ้า วันนี้เดินแบบ เงียบๆนิดนึงนะน้องนะ เดินแบบเงียบๆนิดนึงนะครับ พอดี ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คนเดินเยอะนะครับ ก็อาจจะไม่ได้แนะนำอะไรมากนะครับเพราะว่า อาจจะไปรบกวน นะครับ ก็เดินดูเรื่อยๆนะครับอันนี้ตลาด ถนนคนเดินนะไม่ใช่ตลาดทันทีถนนคนเดินเมืองชุมแพนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ลองทดสอบไลฟ์แบบ GoPro นะครับ GoPro Live นะครับ GoPro Live ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลไบต์ per sec เนาะเพราะว่ามันเป็น น่าผมมองว่าน่าจะเป็นช่วงที่คนใช้เยอะนะครับ นะครับคนใช้เยอะมันก็จะ ได้เขาเรียกว่าได้ ค่าเน็ตน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ปกติจะให้ดีมันต้อง ห้าพัน กิโลไบต์ per sec นะ อันนี้นี้มันน้อยอยู่
แค่นี้รอน้องหน่อย แล้วก็เดินตรงไปหาพี่อยู่ร้าน
โดยโดยส่วนใหญ่นะครับ ร้านค้าร้านอาหารนี่ก็จะอยู่ ล็อกเดิมเดิมนะครับพี่น้องครับอาจจะมี อ่าเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยเนาะ อย่างเช่นคน เจ้าของล็อกเขาไม่มาอย่างเงี้ยก็อาจจะมีการ เปลี่ยนเล็กน้อยครับพี่น้องครับดูนะครับ ตอนนี้ไลฟ์อยู่ที่ สองพัน กว่านะครับโอ้นี่มีเด็กเล่นด้วย เก่งมากเก่งมาก โอเค ผมว่า ปัญหาของไอ้ตัว GoPro นะ มันน่าจะ มีปัญหาเรื่องของสัญญาณเชื่อมนั่นนี่ เดี๋ยวนะครับพี่น้องครับ โอเค นี่ครับ วันนี้ก็ ตัวสัญญาณเชื่อมก็คือมันเชื่อมกับ อ่า อย่างไร เอ่อ เชื่อมกับอะไรล่ะ ตอนนี้บลูทูธมันเชื่อมกับตัว GoPro เนาะ แต่ว่า ตัว Inky Falcon น่าจะ มีปัญหานะครับ มัน มันจะเชื่อมนิดนึงนะ ต้องขออภัยนะครับ
นี่ไงติ๊กเสีย โดนตีคักคัก
โอ้ ปลาเผาพี่น้องปลาเผา ตอนนี้ ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กิโลไบต์ per sec นะครับ ก็สัญญาณแรง ตอนนี้ก็ไลฟ์ได้อยู่ นะครับ แต่ข้อ เอ่อ ปัญหาข้อเสียของการไลฟ์ผ่าน GoPro นะครับ หลังๆของผมคือ จะเจอปัญหาตัว Inky Falcon นะครับ มันหลุด
ตอนตอนเรียนนอนดึกนี่จะปิดเทอมยังนอนดึกอีกไอ้สัตว์ พักผ่อน
ดูอาหารการกินพี่น้องครับ อ่ะตรงนี้หมดเลย ไปให้สุดพี่น้องไปให้สุดนะครับ ไป ได้มาแล้วก็ไปดูให้เขาหน่อยนิดนึงนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าโซนนี้เท่าที่มานะ โซนนี้จะ คนจะน้อยนะครับ โซนนี้คนจะน้อยนะครับ ก็ ถ้าใครมาโซนนี้จะเป็นแฟชั่นเด้องานแฟชั่น ก็มา นี่คือปัญหาของผมนะ เดี๋ยวนะครับ เปิดไมค์ครับพี่น้องครับ ปึ๊บ นะครับ โอเค ไลฟ์ด้วย GoPro นี้มันจะมีปัญหาตรงนี้เลยนะครับ ปัญหาเรื่องเดียวก็คือเรื่องไม้อิงกี้ฟอร์ฮอนหลุดนะครับ อาจจะด้วยน้ำหนักไหมผมไม่แน่ใจนะ นะครับ อาจจะเป็นน้ำหนักของ ของตัวไมค์หรือเปล่า อันนี้ไม่ไม่รู้ไม่ไม่มั่นใจนะ เพราะว่ามันจะเป็นทุกครั้งเลยนะไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เพราะชนชนนี้ก็คนจะห่างมากๆเลยนะครับนี่ขนาดว่าผมว่าจะเดินตะวันแล้วนะนี่ เดินมาปุ๊บขากลับมืดเลยพี่น้องครับ เขาเปิดไฟแล้วนะครับ เดินช่วงหลังหกโมงนะหลังครับเคารพธงชาติก็เดินเลยนะครับ ก็ประมาณหกโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเกือบทุ่มแล้วก็โอเค คนเยอะอยู่นะพี่น้องนะ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้รีบอะไร แต่ว่าอันที่จะหยุดซื้อไม่ได้น่าจะเป็นโกโก้ของแม่ค้าเขานะ โอ้ ไกลมากน้อยมาก โซนนี้เป็นโซนอาหารพี่น้องไม่แปลกใจเลยที่คนเยอะนะครับ แต่ว่า เห็นสับปะรดแล้วอยากเลยทีนี้ โอ้ กุ้งสดครับ
หล่อมากเลย หล่อจังอะไร
นี่มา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 อุดหนุนก่อน โคตรเข้มครับ โคตรเข้ม
เอาโกโก้แก้วหนึ่งค่ะ เอาเข้มข้นค่ะ ระดับสองค่ะ
กินข้าวพี่น้องกินข้าว นี่ได้แนวกินแล้วครับ กะเพราไข่เยี่ยวม้า นี่ครับ เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้าบาท
อืม
โอ้ย
อันนี้เป็น จุดนะครับอ๋อข้างในมี น้ำ มีน้ำขายด้วยพี่น้องโกโก้ ชากาแฟอยู่ข้างในก็มี ครับน้องครับช่วงนี้คนจะเยอะนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิดตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ นะครับ อ่ะพี่น้องครับ ก็ออกมาอย่างโซน จากโซนอาหารเนาะที่คนเยอะสุดนะครับ โซนข้างนอก ออกมาเกือบๆถนนนี้ก็จะคนน้อยหน่อยนะพี่น้องนะก็จะเดินง่ายขึ้นครับ
บ้านเราตาย ไป ไป ไปที่บอกดูหมาเลี้ยงมานอนหลับมันบอกบ้านเราตายแล้ว เอาเพื่อนเราไปไหน
อ่ะพี่น้องครับก็เดินออกมาเกือบจะ ออกมาข้างนอกแล้วนะครับ วันนี้ แอดมินก็ได้ร้านอยู่ ก็ได้ล็อกอยู่ข้างนอกเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวจะเดินมาอีกรอบหนึ่งครับเดินไปให้สุดทางก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตฝากของก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ฝากแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวไปปิด คลิปแป๊บหนึ่ง อ่ะสวัสดีครับพี่น้องครับก็ตอนนี้ผมเดินมา จากจุดเริ่มต้นนะครับที่อยู่ข้างหน้าเอ่อที่อยู่ถนน มะลิวัลย์นะพี่น้องครับ แล้วตอนนี้ผมก็จะเดินมายังจุด อ่า Walking Street ชุมแพเนาะมันจะเป็น โซนที่เขา ตรงนี้ครับอยู่นี่ Walking Street ชุมแพอยู่ตรงนี้เด้อ ที่เป็นป้ายนะครับพี่น้องครับป้ายจะอยู่ข้างหลังผมนะครับ ข้างหน้าผมตรงนี้นะครับ จะเป็นถนนมะลิวัลย์ครับ แล้วก็เป็นถน เป็นถนนมะลิวัลย์ ที่มาจากขอนแก่นนะครับแล้วก็มายังเทศบาลเมืองชุมแพ นะครับผมก็มาถึงจุดเริ่มนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วพี่น้องเด้อ เพราะว่าก็มาทุกวันนะครับ มาทุกวันก็ ทำคลิปทุกวันในช่วงวันศุกร์นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับเดี๋ยวผมจะไปตัดต่อในอีกทีนึงเนาะอันนี้เป็นการไลฟ์สดนะครับเพื่อที่จะดูระบบของกล้องของผมเองนะครับ พอดีกล้องผมเอง กล้อง GoPro กับตัวไม้กันสั่นมันก็ไม่ค่อยแมทเท่าไหร่นะต้องขออภัยนะครับที่มีจังหวะขาดบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะไปตัดต่อให้มันเสถียรกว่านี้นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ